ลาวพัฒลาวพัฒนาได้ครับพรุ่ง
ยี่สิบแปดเนาะ
ตำลาว
นี้ยี่แปด
แม่ค้าแม่ตี
วิ่งวิ่งศูนย์กับสองเฮ็ดได้ตัวเก่ามังหนึ่งกับศูนย์กับสอง
เขียนเขียน
ลาวน่ะ
จ้ะ
ได้ตัวเก่าว่าซั้นพี่น้อง เอ้า
เลขวิ่งกับผู้มักวิ่งมักแล่นนี่ศูนย์กับสองเพราะเลขท้ายเดียวกัน เลข
ตำ
เลขท้ายสองท้ายสี่คือกันแต่เฮ็ดได้ตัวเดียว
อืม
แต่ว่าก็เพี้ยนเพี้ยนไปอยู่ดอกซุนี้ ตัวเก่าก็มีเด้
ตำลาวแม่ตี
มันก็มี ศูนย์เก้า
เดี๋ยวแม่ตีเดี๋ยวเพิ่นเขียนหัวข้อก่อนแม่ตี
เดี๋ยวเด้อแม่ตี
ผู้มักวิ่งมักแล่นมันก็เข้า สุเทียนน่ะเลข
ได้หั้นแหล้ว
เอาคุณเลขกันนี่แต่ว่าเขาเจ้าคงบ่เล่นดอกวิ่งแล่นเนาะ
เล่น
ผู้มักเล่นก็เจ้าสิเล่น
มื้อ วันที่เท่าไหร่
เล่นปะ
ยี่สิบแปด
ยี่แปด
ยี่สิบแปด
พรุ่งนี้ยี่สิบแปด
ยี่ ยี่สิบแปดเด้ เด้
สิงหาเนาะ
อืม
ยี่ ยี่สิบแปดสิงหา
สำหรับลาว
วันพุธบ่แม่นบ่
ตำลาวนะครับ
วันพุธ
วิ่งแล่นตัวใดครับแม่ตี
ศูนย์กับสอง
ศูนย์กับสอง
วิ่งศูนย์กับสอง
ศูนย์กับสอง
วันพุธที่ยี่สิบแปดเนาะ
จ้ะ
จับคู่นะแม่ตีมีจับคู่ครับ
กันศูนย์เก้า
ศูนย์เก้า
ศูนย์สอง
ศูนย์สอง
ศูนย์สี่
ซาซาแน่จักหน้อยแม่ตี
ศูนย์สี่
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
หลักสองบัดนี้ก็
เอาลักลักสอง
สองหนึ่ง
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 สองสี่
สองสี่
สองห้า
สองห้า
สองเก้า
สองเก้า
นี่ละมีเท่านี้ล่ะ
อืม
อืมก็ถือว่าบ่หลายเนาะ
แม่ตีเน้นตัวใดครับ
บ่หลาย
เน้นก็เน้น
แปดคู่ครับ
สองหนึ่ง
สองหนึ่ง
ตัวเน้นสองหนึ่ง
ศูนย์สอง
สองหนึ่งกับศูนย์สอง
สอง
ศูนย์สองแล้วก็ สองห้า
สองหนึ่งกับศูนย์สอง
สามคู่นี่ล่ะ
ตัวคิดว่าจะมาเนาะ
คิดคิดว่ามัก
ครับ
ตัวมักตัวสอบ
ก็มักสามคู่นี่ล่ะ สองหนึ่งศูนย์สอง สองห้า ตัวมัก
เน้นสามคู่
สามคู่
พี่น้องจดตามนะครับ ตัดตัวใดออกตัวนั้นที่แม่ตี
ตัดตัวได้ออกตัวนั้นน่ะตัดสองสี่ออก เบิ่งในเป็นหยังบ่บ่ว่ามันนั่นดิ
อืม
ตัดตัวนี้ออก ตัดสองสี่ออกบัดนี้ก็ว่าแปดสองก็ว่ามัน
ครับ
คือตั้งเกม
ออกแล้วแม่นบ่ ตัดทิ่ม บัดนี้ก็มาเอาเก้าสองใส่ดิบัดมาเอาเก้าสองนี่ใส่ดิบัดนี่เด้ เอาเก้าสองใส่มันออกตัวเก่า
วันที่ยี่สิบแปดนี่ตัดตัวใด
นี่ตัวตัดบ่ครับ
โอ้ยก็บ่มีล่ะ
พรุ่งนี้
บ่บ่เลยบ่ตัด
อืมอัน เอออันบ่มีมันสิบ่ได้ออก
มัน มันมันตัดมันก็สิตัดอันสองหกนี่แล้วนี่
เนี่ย
อืม
นี่แล้วสองหกตัดทิ่มได้นี่
เอาให้พี่น้องฟังเอาตัวตัด
เอา ตัดออกไปแล้วมันเหลือสองเก้ามันอยู่ออกสองเก้าแล้วแม่ตี
อืม
ตัดตัดตัดสองหกทิ่มสองหกสองเก้าตัดทิ่มแล้ว
ฟังความเว้าแม่ตีเด้อพี่น้องเด้อ
วงหนึ่งตัดสองสี่
อ่าตัดตัวใดออกตัวนั้น
ตัดสองสี่มาเอาสองเก้าใส่ เก้าสองใส่
ออกสองสี่เซย
มันออกสองสี่เซย เอา เอาสองสี่ออกบัดนี้ก็เลยมาเอาเก้าสองใส่จังซี่แหมนี่
อืม
ครับ
ปล่อยให้เพิ่นก็ปล่อยจังซี่ล่ะนี่ เลขมันเด่นสองอยู่แล้วแม่นบ่นี่เลขเด่นสองงวดที่ผ่านมานั่นเด่นสองอยู่แล้วธรรมดามัน ดึงจังซี่จังซี่ ตัดทิ้มบัดนี้ตัวนี้อันตัวนี้ก็ว่านออกแล้วก็ตัดทิ้ม นี่เด้ตัวปล่อยไปน่ะก็พลาดไป
อืม แต่ว่าก็ออกตัวตัด
ออกตัวตัด มันนี่ว่านี่หก สองหกนี่ตัดทิ้มนี่
สองหกสองเก้าบ่ตัดออก
แม่นสองหกสองเก้าตัดออก
มาติดตรวจเบิ่งดูอีกบ่
พระเจ้าก็โทรมาเอาคือเก่าหั่นล่ะ
อืม ตรวจเบิ่งว่ามัน
แปด
ถือเบิดผู้ตัวบ่
สองศูนย์ สองเก้า ถืออยู่ ถืออยู่ดอก สองหนึ่ง แปดตัว
อืม อ่ะ
นี่ล่ะ
กูได้มักน้ำแม่ตีกะ มัน
กันสิออกแต่ตัวเก่าตัวเก่าอยู่นี่มันก็สิเฮ็ดไปบ่ได้เนาะ
อืม
คันเลขเป่าก็เฮ็ดบ่ได้ดิคำนวณนี่เฮ็ดไปบ่ได้เลยดิ
อืม
เป็นย้อนเซียนเพิ่นบ่มัก อั่น ตัดมีเลขเป้าเนาะ
มันมันมันเฮ็ดไปบ่ได้ดิ
ค่ะ
วันพุธที่สิบแปดเนาะ
ยี่สิบแปด
นอกจากเขาสิมัก
ยี่สิบแปดวันพุธ ที่ยี่สิบแปดสิงหาคม หกเจ็ด ลาวพัฒนา
แถมท้ายด้วยลาวเด้อพี่น้อง
เอา แม่นางอ่านสู่เพิ่นฟังเลยครับ
ให้เบิ่งหัวข้อเด้อพี่น้องเบิ่งหัวข้อ
ตัวเลขครับ
เลขวิ่งแม่ตีมีศูนย์กับสองเด้อพี่น้องเด้อ
ลูกสาวกับพ่อใครใจมีขั้นมีสองเก่า
จับคู่ศูนย์เก้าสองศูนย์ศูนย์สองศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดสองหนึ่งสองสี่สองห้าสองเก้า
ตัวเน้น
ตัวเน้น
ตัวเน้นศูนย์สองสองหนึ่งสองห้า
ครับ
เน้นหลักสอง
บ่หลายตัวนะครับ พี่น้อง
งานอ่ะ
แคปไว้พิจารณาเบิ่ง
แปดหาง
มาจัดกัดกับพานเด้อพี่น้องเด้อ
แนวทางแนวทาง
เพียงแนว
เป็นแนวทางเท่านั้นแม่นบ่
ตัวละห้าบาทสิบบาทก็ได้ค่าปลาทู
บ่ต้องเอาดอกปลาทูเอาเนี่ยย่างไปโลด
ถ้าถือกถ้าบ่ถือกมันสิเสียหลายกันซื้อหลาย
เซียนเพิ่นบอกว่าอย่าเล่นหลายว่าซั่นอันนี้เซียนเพิ่นก็ย้ำอยู่เสมอว่าตัวเลขนี่มันมีเขามีหลุดบ่มีผู้ใดรู้ว่าเลขมันสิออกตัวใดเนาะ
แม่น
ถ้าเซียนรู้เซียนก็ไปซื้อเอาเองแล้วว่าซั่นเพิ่นว่า เพราะฉะนั้นทางช่องและเซียนก็ให้ไว้เป็นเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อครับท่านผู้ชมครับ ย้ำนะครับ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ
มักกะจัดคัดกระพานนะครับ
ดูเพื่อความบันเทิง
ครับดูเพื่อความบันเทิงได้นะครับ
ก็ได้ครับ
คันบ่ถึงมาอย่ามาว่ากันเด้อพี่น้อง
บ่รู้จัก
บ่จักจะคนเนาะ
ไว้ผู้ใดรู้จักจักคนเนาะ
แม่น
เพิ่นถึงบอกว่า
จับตัวใดใส่กันเลขร้อยตัวเนาะ
การลงทุนมีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ การลงทุน
สำหรับชุดนี้แม่ตีเน้นศูนย์สอง สองหนึ่งและสองห้า
สองห้า
สองเก่าผู้บ่าว
อืมแม่ว่าสองเก้าบ่แม่
เก้าก็มี
เห็นสองเก้า
โอ้แม่เราเห็นสองเก้าเด้อพี่น้อง
เออนี่ท่วงสองเก้าเด้อ
แม่เราท่วงสองเก้า
เล่าช่องตัวใดออกตัวนั้นนี่
ช่วงขั้นใดออกขั้นนั่นเด้อพี่น้องเมื่อนี้
มีบ่ละจอเก่าอยู่
มีครับ
พุ่น
เนี่ยสองเก้า
รถคุณก็มี
สองห้าสองเก้า
คุณนี่เดี๋ยวนี้เห็นอยู่รถคุณนี่
พุ่นเราเล่งอยู่พุ่นนี่แต่เลขมันอยู่นี้บัดนี้
ห่วยห่วยห่วย
เอาพี่น้องนะครับ
แม่บัวเรียนเราเป็นคนมีเส้นเด้อครับ
แม่น
เห็นบ่เมื่อนั้นนะ
แนวทาง
แม่ตีมีถุงหน่อยบ่
ครับ
แก้ว
แค่แนวทางนะครับ
อ่าพี่
ว่าไงแม่ตีนะครับ เป็นแค่แนวทางนะครับนำไปพิจารณา ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ พอกันไหมในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ